บริษัทอลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดงานสัมมนาผู้บริหารตัวแทนหรือ AL Seminar 2023 ขึ้น ภายใต้แนวคิด Game On พิชิตเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานประจำปีที่ผู้บริหารตัวแทนจะได้เข้ารับฟังทิศทางการดำเนินงานของบริษัท เพื่อการเดินหน้าขับเคลื่อนการเติบโตร่วมกัน
วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อที่จะฉลองความสำเร็จของครึ่งปีแรกค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้น เรายังเหลืออีกครึ่งปีหลังนะคะ ดังนั้นวันนี้คือการรวบรวมพลังทั้งหมด เพื่อทำให้ครึ่งปีหลังนั้นดีกว่าครึ่งปีแรกค่ะ
Our goal is to make you successful in building your franchise and building a viable business that keeps you engaged and productive for the next decade.
จุดประสงค์มีอยู่จุดประสงค์เดียวคือต้องการให้ทุกคนในห้องนี้ประสบความสำเร็จ และความสำเร็จนั้นมันมาจากตัวคุณ มันมาจากการสร้างทีมของคุณ และความมั่นคงในความต่อเนื่องของการสร้างผลผลิต พวกคุณสุดยอดมากๆ
Give yourself a round of applause.
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ส้มอัจฉราพรรณ ประสงค์สุข หัวหน้าทีม The Franchise Builder ทีมที่ 12 ค่ะ mission ที่ 4 ค่ะ Final Judgment ค่ะ Final Judgment นะคะ คือการที่ทำให้ทีมของเราค่ะ ทั้ง 10 ท่าน มีตัวแทนที่มีผลงาน 10,000 PC หรือ 10,000 คะแนนนะคะ ทุกคนมีตัวแทนที่ Active คนละ 2 คนค่ะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะดำเนินการแข่งขันทั้งเดือนมิถุนายน ในวันที่ 20 ค่ะ ทีมของเรานะคะ ยังมีเพียงแค่ 11 Active ตอนนั้นความเป็นไปได้ที่จะชนะมันไม่มีอยู่เลยค่ะ แต่เรามี key สำคัญของคนที่ให้ความเชื่อกับพวกเรานะคะทำให้พวกเราทุกคนนะคะกำความเชื่อนั้นไว้แล้วลงมือทำในทุกวัน 10 วันค่ะ เราไต่ขึ้นมาจาก 11 Active เป็น 52 Active แล้วชนะไปแบบ Runner Up ค่ะ เรามี key สำคัญนะคะ ก็บุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของพวกเราทุกคนคอยอัปเดตนะคะ ว่าแต่ละวันนะคะมี Active เพิ่มมาแล้วเป็นเท่าไหร่ 12 วันนี้ 13 14 15 16 การคอยให้กำลังใจและบอกพวกเราทุกคนว่าเราทำได้ นอกจากครบ 20 Active แล้วเราสามารถคว้าชัยชนะได้ นั่นคือสิ่งที่ key สำคัญนะคะ หรือบุคคลสำคัญท่านนี้บอกกับพวกเราทุกคน และทำให้พวกเราลงมือทำไต่ขึ้นมาจนถึง 52 Active ค่ะ ถอดใจไปไม่รู้กี่ครั้ง ต้องบอกว่าแม้กระทั่งในวันที่ 20 ค่ะ ตอนที่บุคคลสำคัญท่านนี้นะคะ เบื้องหลังของพวกเราทุกคนนะคะ คือ Executive Vice President นะคะ คุณนลินีของเราเนี่ยบอกพวกเราทุกคนว่าเราจะทำเพื่อคว้าเงินรางวัล หลายคนไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ แม้กระทั่งพวกเราเอง เนื่องจากมันคือ 11 Active ค่ะ เราจะไปถึงได้ยังไง แต่นะคะ ด้วยความเชื่อมั่นที่ Executive Vice President ให้กับพวกเราค่ะทำให้พวกเราทุกคนลงมือทำแล้วก็มาถึง ชัยชนะในที่สุดค่ะ ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนนะคะที่ทำให้เราเห็นภาพชัดของการสนับสนุนนะคะ ผู้บริหารสนับสนุนตัวแทนทุกคนให้เติบโตอย่างยั่งยืนในธุรกิจนี้ได้เท่ากับที่นี่นะคะ เพราะการที่เราเนี่ย support ทุกคนนะคะให้มีผลงานนั่นคือการที่ทำให้ตัวพวกเราเองทุกคนนะคะสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ยั่งยืนไปในธุรกิจนี้ไปได้ด้วยค่ะ สิ่งที่พวกเราทำค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ในวันที่เราอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าเราจะไปถึงชัยชนะได้ไหมนะคะ การที่เรามีใครสักคนเพิ่มเติม นอกจากหัวหน้าทีมค่ะ ถ้าเรามีใครสักคนที่เป็นเหมือนคนสำคัญที่ทุกคนในทีมเชื่อมั่นนะคะ เรารู้วันนั้นดึงเขาเข้ามาค่ะ แล้วให้เขาอะค่ะเป็นคนช่วยเราอีกหนึ่งแรง คอยให้ทั้งกำลังใจ ให้ทั้งกำลังกาย คอยที่จะพูดคุยกับทั้ง 10 ท่านแบบ one on one นะคะ และทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มลงมือทำนะคะ จนมีผลงานนับ 12 นับ 13 นับ 14 จนนับได้มาถึง 52 ค่ะ ทะลุขีดจำกัดของพวกคุณออกมาค่ะ เพราะนี่คือโครงการที่ทำให้ทุกคนนะคะเป็นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ สิ่งที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้นะคะ เพราะพวกเราทุกคนทะลุขีดจำกัดของพวกเราออกมา และการทำสิ่งนี้เองจะทำให้พวกเราเติบโตได้แบบยั่งยืนค่ะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยากเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วอยากอยู่ในอาชีพนี้ไปตลอดนะคะ บอกเลยว่าโครงการนี้คือโครงการที่ support ทุกคนจริง ๆนะคะ โครงการที่ช่วยเหลือให้เราเติบโตแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเองเนี่ยสามารถช่วยให้ตัวแทนในทีมของเรานะคะ ประสบความสำเร็จเมื่อนั้นเราทุกคนก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ